มาครับพี่น้องมาเลย จวด
โอ้เสียงพ่อปันพ่อใหญ่อั่น
อืมสู้คนด้วยนะ
มา ผัดปลาไหลตัวแปดขีดครับพี่น้อง
เสียง
อืม
เสียงพ่อปันพ่อใหญ่ยงที่อั่นถ่ายคลิปคือกันน่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับช่องปานกุมวัดนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องครับ ผัดปลาไหลกินครับ แต่นี่บ่ทันได้ผัดนะครับตอนนี้ลวกน้ำร้อนอยู่ ลวกน้ำร้อนให้ เนื้อปลามัน แข็งๆเวลาเราผัดมันจังบ่มุน ปลาไหลใหญ่ครับตัวเดียวได้ครับ ก็ ประมาณเจ็ดขีดได้ครับปลาไหลตัวนี้ น้ำ <coughs> น้ำที่เราลวกก็บ่ได้ทิ่มครับพี่น้อง เอาใส่คือเก่าครับ เอามาใส่คือเก่า แค่เฮ็ดให้มัน เนื้อ ปลาไหลมันแข็งตัว ได้แล้วครับพี่น้อง
เออ
พร้อมจะกินจะจวดแล้ว
เว้าฟังเว้า
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อผัดปลาไหลตัวบักเจ็ดขีดแปดขีดพุ่นนะ
มีจาน มีจานเดียวแหม่
แต่ว่ามีจานเดียวเนาะมากินกันสองคนครับ
<laughs> ครับผม
บ่มี
มามาน้ำกันเนี่ย จวด มีแนวถอนจังหน่อยแก้ข้าว
อืม
<laughs> เมืองสิบเมืองคำแรกไปยังไง เอาท่าป่ะมันเนี่ยใส่เบ็ดมาได้เนี่ย
พวกป้าพันเหรอ
อืม
โทรมาก่อนค่ะ
แซ่บแซ่บ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง
ทำไงบ่อย่างที่หมดไว้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตปิดก่อนเด้อลองคอก่อน <laughs> โอ้ยเอาแก่ข้าวพี่น้องเอ้ย
จวดพี่น้องจวดบ่ซั่นว่า
ตามด้วยน้ำโป
มาครับพี่น้องมาเลย จวด
โอ้เสียงพ่อปันพ่อใหญ่อั่น
อืม
มา
สู้คนด้วยนะ
ผัดปลาไหลตัวแปดฉีกครับพี่น้อง
เสียง
อืม
เสียงพ่อปันพ่อใหญ่ยงที่อั่นถ่ายคลิปคือกันน่ะ
<laughs> เออกินได้เพิ่นเบิ่งเนี่ยนะ
อืม
ยางเสียบเลย
ทั้งพริกไทยทั้งดีปีครับพี่น้องเผ็ด
อืม
<coughs> พี่น้องฮู้บ่หลีปีครับหน่วยดีปีหมากดีปีเรื่อย ใบคือใบพูครับหมากกับหมากคือไอ้หมากไอ้
อืม
ดอกไอ้ใบเชือกพูครับ
เออ
ตัวนี้เผ็ดจิ๊ดเลยหอม
เอา แล้วกัดข้าว มีจักหน่อย
น้อง เอาเด้อ ขออนุญาตบ่ได้ใส่เสื้อครับบ่ได้ใส่เสื้อฮ้อนหลาย มันเผ็ดไม่ได้ใส่เสื้อพี่น้อง อ่า
โอ้แสบแสบ สดคำใดก็ยอมเอา ตักใหญ่บ่ได้มันสิหมดไว้ อืมข้าวเหนียว แบบคุยไปคุยมาโดนๆกันมา แรกๆก็สิอายอยู่แหล้ว
กินพี่น้องกิน กินอย่างเดียว คนหัวล้านพี่น้องคนหัวล้านกินอย่างเดียว
หัวล้านแต่ว่าใจบ่น้อยเด้อ <laughs> หัวล้านซื่อ
กินพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มี
ๆอืม ขามความ โอ้บักทัวบักทัวจนว่าอั่น โอ้
กินคำน้อยบ่แซ่บพี่น้องกินคำใหญ่ยังแซ่บ
บักทัวย้ายตัวนี้ ยำบ่ขาดเลยไหม
มันโดนแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว
บักทั่วเหนียว
อืม ครับ เดี๋ยวยังจะไว้ผักแก้มพี่น้อง
อืมบ่มีผักดอก เขียวๆโลด
ว่าจะพักประตูแล้ว ญาติไม่เปิดบ้านไม่เห็นบานประตูปิดบ้านพี่น้อง
ผีอีสานก็ยังโดดไหม
ครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ แซ่บหลาย ก็ นี่จำนี้แหละครับ พี่น้องกับมากินน้ำกันเนาะ ไอ้สองนางกินเบิดครับ กับมีสำนีแหละครับ
แซ่บหลายพี่น้อง
แซ่บหลาย
ยกโป้เลยเดี๋ยวหามาใหม่
เยี่ยม ก็ ทุกคนที่เขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดให้มาด้วยครับเด้อ
เออ ใส่สะระแหน่นะบ่พี่
ก็
มันจึงแซ่บ
สำนี้นะครับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ